สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนน้องๆนะคะโหลดเกมยันเดเระนะคะ คือเป็นคำถามที่ปอเนี่ยเจอทุกคลิปแล้วก็เจอค่อนข้างบ่อยเลยนะคะว่าพี่ปอคะเกมนี้เนี่ยมันโหลดยังไงคะพี่ และวันนี้เนี่ยปอก็จะมาสอนทุกคนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เข้าไปที่ Google นะจ๊ะแล้วก็พิมพ์ว่ายันเดเระนะคะดาวน์โหลดแบบนี้นะคะเห็นไหมให้ทุกคนนะคะพิมพ์ตามปอเลยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาเลยนะคะ เห็นไหมแล้วก็กด enter เลยครับผมปึ๊บแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกอันที่2นะคะ ไม่ใช่อันแรกนะคะ ให้เลือกอันที่2นะคะ นี่เลยปึ๊บเห็นไหมก็คืออันนี้เลยนะคะปึ๊บ พอเรามาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เลือกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะปึ๊บพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะพบกับสาวผมสีเขียวเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเลยค่ะ นี่คำว่าดาวน์โหลด <laughs> ดาวน์โหลด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้เลือกดาวน์โหลดอันนี้นะคะ ก็คืออันแรกเนาะปึ๊บนี่พอเราคลิกไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นด้านซ้ายล่างค่ะเห็นไหมก็คือเห็นไหมว่ามันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ ง่ายๆเลยครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ เอาละครับอันนี้คือเราก็โหลดมาจนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คือปอก็เอาไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ทำการนะคะกดแตกไฟล์เลยครับผมปึ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็รอนะคะ รอจนเสร็จนะคะ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่โฟลเดอร์อันนี้เลยค่ะ เห็นไหมปึ๊บ พอเราคลิกเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็มันจะมีไฟล์อันนี้ค่ะ เห็นไหมดับเบิลคลิกที่รูปหัวใจตรงนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมปึ๊บ ดูนะ ว้าว นี่ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ก็คือง่ายอ่ะ คือแบบโคตรง่ายเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้ปกติเลยนะคะ
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
นี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว แล้วปอก็จะมาสอนปรับภาพนะคะ ให้กด enter นะคะปึ๊บ แล้วก็ไปที่รูปเฟืองนะคะ แล้วก็กด E เนาะปึ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกอันแรกนะคะปึ๊บ อันที่เป็น on เนี่ย ปรับเป็น off ให้หมดเลยค่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คือภาพในเกมเนี่ยมันจะมีความคมชัดมากขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม ดูดิเห็นปะคือภาพมันสวยมากๆเลยนะคะ พอเราตั้งค่าภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปฆ่าเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็เล่นได้ปกติเลยครับผม และนี่แหละค่ะคือการสอนโหลดเกมยันเดเระนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ แล้วถ้าคลิปหน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ปอมาสอนลง mod นะคะ ก็คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ปอจะมาทำคลิปสอนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะเจอกันนะครับ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน